สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่ออนงานถักโคเคนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาต่อกันที่คลิปที่สิบนะคะที่แม่ออนคลิปที่แล้วที่แม่ออน อ่าทำไปถึงบอกเพื่อนๆทำตรงช่วง อ ดอกตรงท่วงลูกสับปะรดนี่ค่ะ อาพอถึงหนึ่งห่วงสองห่วงสามห่วงนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามนะคะสิบสี่อ่าเราทำไปคลิปที่แล้วถึง แถวที่สิบสี่ที่เรา ทำสองสองแฉกนะคะ คลิปที่สิบสามแถวที่สิบสามเราทำสามแฉกนะคะตรงแถวกั้น พอแถวที่สิบสี่เราทำสองแฉกที่ไม่ต้องใส่ใส่โซ่ตรงนี้นะคะที่เราทำสองแฉกที่ผ่านไป พอแถวที่สิบห้า เราก็มาขึ้น อ่าขึ้น หลักสองหลักแฉกนี้เหมือนเดิมนะคะหลักกั้นสองหลักเหมือนเดิมนะคะสองหลักแล้วก็โซ่สองกั้นแล้วก็ทำอีกสองหลักนะคะแล้วหลังจากนั้นอ่าเราต้องโซ่สี่นะคะ โซ่สี่ โซ่สี่ตรงนี้ อ่าโซ่สี่หรือโซ่สามก็ได้โซ่สี่นะคะ โซ่สี่ตรงนี้แล้วเราก็มาใส่อีกอีกกั้นหนึ่งนะคะอีกกั้นหนึ่ง อ่าทำเป็นทำเป็นสองสองลายกั้นอย่างนี้นะคะ โซ่กลางนะคะ โซ่กลาง โซ่กลางที่สี่สี่โซ่นะคะ นี่ก็คือเป็นแถวที่สิบสี่ที่แม่ออนทำไว้ เมื่อคืนนี้พอมาถึงแถวที่สิบห้า แถวที่สิบห้าเราก็จะทำอย่างนี้นะคะ อ่าแถวที่สิบห้า เราก็จะทำอย่างนี้เดี๋ยวแม่ออนทำให้ดูนะคะนี่เป็นแถวที่สิบห้า หลังจากเราใส่ห่วงตรง ตรงลูกสับปะรดนี้แถวที่สิบห้านี้จะได้หนึ่งห่วงนะคะเหลือหนึ่งห่วงอาจจะเป็นห่วงสุดท้ายแล้วนะคะ พอเป็นห่วงสุดท้ายเราก็โซ่หกเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆโซ่หกเหมือนเดิมพันหัวเข็มทำ ทำ อ่าทำแถวกั้นเนี่ยนะคะทำแถวกั้นเหมือนเดิมนะคะ อ่าเหมือนเดิมของแม่ออนก็คืออ่าคอหนึ่งคอทำหลักนะคะสองหลักแล้วก็โซ่สองนะคะโซ่สองเป็นโซ่กั้นพันหัวเข็มนะคะ อ่ามีเพื่อนๆบอกว่าแม่ออนทำเร็วเหลือเกินเขาตามไม่ทันนะคะเดี๋ยวแม่ออนจะทำช้าๆให้ดูนะคะพันหัวเข็ม แล้วก็ล้วงลงไปนะคะดึงขึ้นแล้วก็พันหัวเข็มอ่าควักสอง ควักสองนะคะควักสองนี่หมายถึงควักให้เหลือสองควักให้เหลือสองนะคะพอเสร็จแล้วก็จะเหลือหนึ่งอย่างนี้นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม ควักที่เดิมนะคะล้วงลงที่เดิม ดึงขึ้นมา แล้วก็ควักสองควักสองอย่างนี้นะคะทีนี้พอมาถึง อ่าตรงกลางที่เราใส่โซ่กั้นไว้สี่นี้นะคะโซ่กั้นไว้สี่นี้เราจะทำโซ่สามนะคะหนึ่งสองสามนะคะทำโซ่สาม พันหัวเข็มแล้วก็ล้วงลงไปตรงกลางโซ่ที่เราทำไว้สี่โซ่นี้นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมานะคะ ดึงขึ้นมาทำคอหนึ่งคอนี่แหละค่ะก็ล้วงสองล้วงสองเหมือนเดิมนะคะ อ่ามันก็จะได้หนึ่งหนึ่งหลักอย่างนี้นะคะหนึ่งหลักอย่างนี้ทีนี้ก็โซ่สองนะคะโซ่หนึ่งโซ่สองนะคะพันหัวเข็มล้วงที่เดิมนะคะ ดึงขึ้นมาแล้วก็ ควักสองควักสองนะคะก็จะได้เป็นขาอย่างนี้นะคะ นี่คือขางานของเรานะคะ จะได้เป็นขาอย่างนี้ก็จะเหมือนเหมือนช่วงนี้นะคะเหมือนช่วงที่ที่เราทำขาสับปะรดลูกนี้นะคะตรงนี้เราก็เริ่มแล้วค่ะนี่ค่ะตรงขาตรงนี้เราก็จะมาเริ่มตรงนี้เพราะเราจะใส่สับปะรดอีกลูกหนึ่งนะคะ เราใส่สับปะรดอีกลูกหนึ่ง ทีนี้ พอมาถึงตรงนี้อ่าเราก็โซ่สามเหมือนเดิมนะคะเพราะฝั่งนี้สาม ฝั่งนี้เราก็สามนะคะพันหัวเข็มแล้วก็ทิ่มลงตรงหลักกั้นตรงนี้นะคะอ่าคอหนึ่งคอ พันหัวเข็มนะคะทิ่มลงไปดึงขึ้น อ่าล้วงสอง ล้วงสองอย่างนี้นะคะ พอได้สองหลักแล้วทำยังไงสองหลักแล้วก็ โซ่สองนะคะโซ่สองสองแล้วพันหัวเข็มอีกรอบนะคะ อ่าล้วงลงไปที่เดิม อ่าดึงขึ้นมา ล้วงนะคะพันหัวเข็มนะคะพันหัวเข็มแล้วก็ล้วงสองนะคะพันหัวเข็มอีกครั้งก็ล้วงสองนะคะเหลือหนึ่งประมาณนี้นะคะพันหัวเข็มอีกครั้ง ล้วงลงไป ดึงขึ้น อ่าพันหัวเข็มมาควักสองควักสองอย่างนี้นะคะเนี่ยเราก็จะได้งานแบบนี้นะคะชิ้นงานเราจะแบบนี้ อ่าแล้วทีนี้ พอมาถึงตรงนี้อ่าเราจะทำ ลูกสับปะรดแล้วนะคะห่วงสุดท้ายแล้วทำยังไงโซ่หกนะคะสองสามสี่ห้าหก อ่าล้วงตรงห่วงนี้เลยนะคะ ห่วงสับปะรดนะคะ อ่า X เลยนะคะแล้วก็ขยับให้แน่นนิดนึงแล้วก็โซ่ห้านะคะ อ่าลูกสับปะรดนี้ยังอยู่ที่โซ่ห้าเหมือนเดิมนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วเราก็ X ลงอีก ช่องหนึ่ง อีกห่วงหนึ่งนี้แหละค่ะ เราก็จะได้เป็นสับปะรดแล้วนะคะนะเป็นห่วงสุดท้าย เป็นห่วงสุดท้ายของสับปะรดแล้วนะคะเป็นลูกแล้วเป็นลูกสับปะรดแล้วนะคะ นี่ก็เป็นลูกสับปะรดแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆทำเหมือนกันทำเหมือนกันจนครบจนครบเลยนะคะ จนครบ แถวนี้แล้วเราก็จะมาขึ้นแถวต่อไปนะคะ แม่ออนก็จะทำให้ดูไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะถึงแถวต่อไปแล้วก็ แล้วก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนะคะเพราะการทำสับปะรดหรือทำลายต่างๆนี่มันแต่ละลายมันก็ทำเหมือนกันนะคะจนถึงที่จอดที่หมายของเราแล้วก็ขึ้น ขึ้นอีกแถวหนึ่งก็จะเปลี่ยนแปลงไปบางครั้งก็ไม่เปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะการถัก อ่าเดี๋ยวแม่ออนจะเริ่มให้ให้ดูอีกทีนะคะพอถึงแถวกั้นนะคะถึงแถวกั้นของเรา เราก็โซ่สามนะคะอย่าลืม อ่าตรงนี้หนึ่งสองสามนะคะโซ่สามพันหัวเข็มล้วงลงไป อ่าตรงช่องนี้นะคะทำหลักหนึ่งหลัก อ่าแล้วก็โซ่สองนะคะโซ่สองล้วงพันหัวเข็มล้วงลงไปดึงขึ้นมาทำหลักอีกหนึ่งหลักนะคะอ่าจะได้สองหลักนะคะเนี่ยจะเริ่มเป็นขาสับปะรดนะคะตรงนี้แม่ออนจะเรียกว่า ขาสับปะรดนะคะ อ่าถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็จะเป็นเง่ามันนั่นแหละค่ะ อ่าโซ่สามนะคะโซ่สาม <laughs> พูดเล่นไปนะคะเอออารมณ์สุนทรีอ่าโซ่สามคอหนึ่งคอ อ่าทำหลักหนึ่งหลักนะคะ อ่าพันหัวเข็ม อ่าล้วงมาล้วงสองเนี่ยก็จะได้อีกถ้าสองหลักปุ๊บเราต้องโซ่กั้นนะคะถ้าสองหลักนี่คือต้องโซ่กั้น อ่าโซ่กั้นสองพันหัวเข็มล้วงลงไปดึงขึ้น อ่าควักสองควักสองพันหัวเข็มล้วงลงไปดึงขึ้นควักสองควักสองนะคะอ่าแน่ได้อีกแล้วทีนี้เราก็จะมาถึงสับปะรดอีกลูกแล้วค่ะทำยังไงคะโซ่หกค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโซ่กั้นสับปะรดนี่ต้องหกนะคะ อ่าแม่ออนยังได้ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะยังเป็นโซ่หกอยู่ล้วงเลยนะคะ ล้วงล้วงห่วงที่ อ่าเป็นลูกสับปะรดนี่ค่ะ X เลยนะคะไม่ต้องพันหัวเข็ม X เลยขยับให้แน่น แล้วก็โซ่ห้านะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็ล้วงลงไปอีกช่องหนึ่ง อ่าดึงขึ้นมาแล้วก็ X เลยมัดให้แน่นนี่ค่ะ อ่าแถวนี้แถวที่แม่ทำเนี่ยแม่ออนทำเนี่ยก็จะเหลือที่ สับปะรดห่วงสุดท้ายนะคะห่วงสุดท้ายแล้วนะคะนี่คือห่วงสุดท้าย ต่อไปเราก็จะแถวต่อไปเราจะมาเริ่มทำยอดสับปะรดกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ที่แม่ออนสาธิตให้ดู คลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์นะคะเห็นว่ามีประโยชน์แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ออนด้วยนะคะ แม่ออนจะได้นำคลิปดีๆมานำเสนอนะคะติดตามแม่ออนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ